สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิดกับสิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่แบบว่ายายกิดหยุดอ่าเว้าเรื่องบ้านกกอกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะค่ะเนาะที่แบบว่าบ่สบายมานะพี่น้องค่ะแบบเลยแบบว่าพักผ่อนนะแต่ว่ากับข่าวก็ฟังอยู่เด้อค่ะเด้อแล้วก็ฟังแล้วก็มีแต่ข่าวดราม่านู่นดราม่านี่เรื่อยๆสำหรับบ้านกกอกเนาะค่ะเนาะดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเรื่อยนะพี่น้องค่ะก็ฟังอยู่ก็รับฟังไว้นะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นดราม่าแบบว่าใหญ่เติบนะพี่น้องค่ะก็เลยได้ออกมาเว้าเนาะค่ะเนาะเรื่องลุงพลกับป้าแตนนี่ล่ะพี่น้องค่ะกับคุณน้ำฟ้านี่ละก็มีที่ไปที่มาเนาะค่ะนะก่อนสิเข้าเข้าถึงอ่ะ เรื่องถึงคุณน้ำฟ้าเด้อค่ะเด้อยายกินสิขอเกริ่นเกริ่นให้พวกเจ้าฟังก่อนมันจังสิเข้าใจนะพี่น้องค่ะบ่แม่นเว้าตอนนี้เลยเรื่องคุณน้ำฟ้าน่ะนะก็สิเว้าให้ฟังเด้อค่ะได้ตัดตัดเว้าถึงว่าเกริ่นเกริ่นตะก่อนหน้านี้นะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะ เรื่องคุณน้ำฟ้าแล้วคุณหมอปลา คุณป้าแตนแล้วก็คุณอ่าเอียงกับพี่น้องค่ะน้องนกยุงบ่หลานเพิ่นนั่นล่ะมันก็สิเป็นประเด็นมากับน้องไอ้พี่น้องค่ะมันก็สิเป็นประเด็นมานำกันประมาณนี้เนาะ อ่าที่แบบว่าตอนที่คุณลุงพลเปิดบัญชีบัญชีธนาคารแม่นบ่พี่น้องค่ะบัญชีอันพญานาคแม่นบ่บาดนี้มีประเด็นกันแบบว่าอันนั้นเอ้ยยังอ่ะพี่น้องค่ะมีประเด็นกันคือพวกเจ้าฮู้นี่ล่ะว่ามันบ่สมควรนู่นนี่นั่นจังซี่นะแม่นบ่บาดทีนี้ เพิ่นก็เลยแบบว่าเดินทางเข้ากรุงเทพอ่าเขายังกับพี่น้องค่ะเขาอันเข้าไปอ่าเพชรบุรีบ้านหมอปลานะพี่น้องค่ะปักย่างด่วนยามเมื่อคืนแม่นบ่พี่น้องค่ะเอาลูกเอาเต้าไปแม่นบ่ย่างด่วนที่เขาจะคิดเว้าข้าวล่ะพี่น้องค่ะบ้านนี้ก็ให้พวกหมอให้หมอปลากับคุณน้ำฟ้านี่ล่ะแก้ปัญหาให้แม่นบ่พี่น้องค่ะก็เลยฟ้าวพากันแบบว่าไปถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ <coughs> มิวสิกวิดีโอเพลงของหมอปลานำนะพอถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหมออ่าคุณน้ำฟ้าเราก็เลย อ่าพาไปปิดบัญชีบ่ไปปิดบัญชีที่พี่น้องคะไปอายัดบัญชีไว้นะแม่นบ่ไปอายัดบัญชีไว้แล้วก็บ่ให้อ่าเงินออกเงินเข้านะอายัดไว้ซะก่อนประมาณนี้เนาะพอมาบ้านกกอกแล้วก็จังสิมาปิดนะคุณน้ำฟ้าก็บอกไปจังซั่นแม่นบ่พี่น้องคะคุณน้ำฟ้าก็แถลงข่าวจังซั่นแม่นบ่ทุกคนก็ได้ฟังแม่นบ่แล้วบัดที่นี่ ก็หลังจากที่นั่นนะมานะพี่น้องคะก่อนลุงพลสิเดินทางมาบ้านกกอกนั่นละเนาะก่อนบัดที่นี่เพิ่นก็ตกลงสัญญากันแล้วแม่นบ่ว่าคุณน้ำฟ้าสิมามื้อวันอาทิตย์เออสิไปยื่นเรื่องอ่าสืบเรื่องเรื่องอันคดีน้องชมพู่มื้อวันจันทร์นะพี่น้องคะสิไปถามความความคืบหน้านะมื้อวันจันทร์น่ะมื้อมื้อมื้อวันจันทร์แม่นบ่พี่น้องคะมื้ออื่นน่ะนะมื้อวันจันทร์เออกับมื้อวันจันทร์นี่ล่ะที่ฮอดนี่ล่ะพี่น้องคะบัดนี้แต่ว่าคุณหมอคุณน้ำฟ้าน่ะสิมามื้อวันอาทิตย์วางซี่นะพี่น้องประมาณเนาะกับคุณซุ้มเทนซุ้มทนายนำนะประมาณนี้ล่ะบาดที่นี่ก็ตกลงกันแล้วมื้อนั้นด้วยดีบ่เป็นพี่น้องคะบัดที่นี่อ่าต่อมานะพี่น้องคะพอตกลงได้ว่าลุงคุณน้ำฟ้าสิมาบ่ก็คือบอกกันแล้วเด้พี่น้องคะว่าสิมาบัดที่นี่กาลุงพลก็รู้ป้าแตนก็รับรู้ผู้ใดก็รับรู้เบิดล่ะพี่น้องคะแม่นบ่บาดที่นี่ อ่าบัดพอลุงพลมาฮอดอ่าบ้านกกอกนะพี่น้องคะ แล้วก็ไปหันไปนี่ <coughs> แล้วก็ไปนั่นไปนี่แล้วก็ไปหาอันเอียงอะพี่น้องคะไปไหว้อ่าปู่ย่าพ่อแม่เพิ่นพี่น้องนู่นนี่นั่นจังซี่นะไปไหว้นั่นล่ะเนาะไปว่าง่ายว่าไปให้คนชาวโลกชาวในเน็ตฮู้ว่าเรามีญาติหลายเราบ่ได้มีญาติน้อยจังซี่นะตามที่เฮาคิดเราก็ประมาณนี้ล่ะเราเลยอยากให้คนชาวโลกชาวโซเชียลเนี่ยนะฮู้เราก็มีญาติหลายคือคือมีเยอะญาติหลายอยู่นะพี่น้องคะเราก็เลยพา อ่าลูกพาหลานเราพาลูกพาเต้าพาเมียเราล่ะไปไหว้พ่อไหว้แม่ซุ่มซุ่มอ่าไหว้ซุ้มปูนะซุ้มปูผ่องนะพี่น้องคะพี่น้องทั้งพ่อนะพี่น้องทั้งอันลุงพลน่ะนะนั่นละบาทที่นี่กะก้อนหน้านี่พี่น้องคะก้อนหน้าไปแม่นบ่บาทที่นี่กะ อ่าน้องน้ำน้องยังก็น้องนกยุงบ่อ่าไปอ่าลองเสียผ้าอยู่ร้านเสียผ้านะพี่น้องคะอยู่ร้านเสียผ้าน่ะร้านตัดผ้านั่นละลุงพลป้าแตนก็ไปน้ำนั่นละบาทที่นี่เสียน้องนกยุงออกงานงานนึงน่ะนะที่งานพวกเจ้าเห็นนี่ล่ะงานออกงานงานหนึ่งน้ำลุงพลลุงพลกำลังสิแบบว่า เชียร์หลานสาวออกงานให้หลานสาวดังนะพี่น้องคะว่าไงว่าเราสิดันหลานสาวให้ดังดังคือดาราคนอื่นเขาน่ะนะเราก็คิดว่ามีเรามีชื่อเสียงตอนนี้แม่นบ่ดันผู้ใดผู้ใดก็สิได้ดังนะว่างานเราสิดันน้องนกยุงนะประมาณนี้ละ เราก็เลยให้หลานออกงานนำนะพี่น้องคะมือออกงานนั่นบ่มือที่ไปร้องเสียผ้านุชุดสีชมพูนะพี่น้องคะนั่นละลุงพลเลยประกาศไล่สดนะพี่น้องคะเว้าเลนแก้แกมอีหลีพี่น้องคะเด้อลุงพลบอกว่าผู้ใดสิมากีบน้องนกยุงน่ะต้องมีค่าดองสองล้านเออเราบอกซี่ออกออกออกไล่สดเลยพี่น้องคะผู้ใดสิมากีบน้องนกยุงน่ะมีค่าดองสองล้านเด้จังสิผ่านระหว่างซี่พี่น้องคะนั่นละบาดที่นี่อ่าแล้วเว้าอีเหลนอยู่แต่ว่าแกมอีหลีเว้าอีหลีนะพี่น้องคะแต่ว่าเว้าพันๆเล่นๆเว้าว่าไงพันๆแฟนน้องนกยุงน่ะนะเพราะน้องนกยุงเราก็บ่แม่นอ่ะเป็นผู้สาวอันอันบ่มีแฟนนะพี่น้องคะน้องนกยุงเรามีแฟนมาแล้วเออเรามีแฟนวันเถอะพี่น้องคะมีผู้ชายน่ะนะมีแฟนอยู่เออบาดที่นี่ ลุงพลเลยเว้าไล่สดว่าค่าดองเนี่ยขอสองล้านน่ะนะประมาณนี้ละบาดที่นี่คนอื่นก็สิว่าเว้าเล่นแต่ว่าอันนี้เรื่องเว้าจริงเออบาดที่นี่น้องนกยุงก็เลยแบบว่าง่ายว่ามื้อนั้นน่ะก็อันเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าว่าสาเหตุเพิ่นเป็นอีหยังจังเลิกกันเนาะค่ะเนาะบาดนี้น้องนกยุงเลยไป ไปคอนโดแล้วนะพี่น้องคะกลับไปกรุงเทพของเราคอนโดแล้วนี่ล่ะมื้ออัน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 มื้อที่เพิ่นไลฟ์สดมื้อวานนี่เนาะ มื้อวันเสาร์คืนวันเสาร์พี่น้องคะเพิ่นไลฟ์สดนั่นล่ะแต่สำหรับวันเสาร์คืนของข่อยนะแต่ยามมื้อเช้าก็สิเป็นวันเสาร์ของอัน <coughs> มื้อวันเสาร์ของมื้อวันเสาร์ของของพวกเจ้านะพี่น้องคะสำหรับไลฟ์สดตอนน้องนกยุงไลฟ์สดห้องไห้ว่าผู้ชายถิ่มนั่นน่ะมันเป็นของข่อยมันเป็นตีสามพี่น้องคะมันเป็นตีสามข่อยบ่ทันได้นอนข่อยนอนแล้วล่ะแต่ว่าข่อยนอนบ่หลับนะตีสามเออข่อยลุกมาเหี่ยวลุกมาหยังนี่ล่ะพี่น้องคะวันนี้ข่อยก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ข่อยก็เลยเห็นมันมันแดงๆขึ้นข่อยเลยไปเบิ่งนะแบบน้องนกยุงมันไห้เออ อ่าก็สิเป็นยามมื้อเช้าของเมืองไทยก็สิเป็นสองโมงสามโมงนี่บ่ก็ข่อยก็บ่แน่ใจเวลาเด้อค่ะเด้องั้นละ น้องนกยุงเราก็ไลฟ์สดอยู่กรุงเทพนะพี่น้องค่ะอยู่หอพักเราล่ะว่าโดนผู้ชายถิ่มน่ะนะว่าโดนผู้บ่าวถิ่มนี่ละไห้ เราไห้อีกไห้ไห้ไลฟ์สดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงพุ่นล่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ ไออ่าบาดที่นี่อ่า จักว่าสงสัยว่า เอฟ ซี นี่ล่ะพี่น้องค่ะบอกลุงพลน่ะนะว่าหลานสาวไห้ว่าหลานสาวโดนผู้ชายถิ่มน่ะนะโดนผู้บ่าวถิ่มโดนผู้บ่าวเทน่ะล่ะภาษาอันภาษาวัยรุ่นว่าโดนเทน่ะล่ะพี่น้องเออแต่ภาษาโบราณบ่ค่อยว่าโดนผู้บ่าวถิ่มเออ บาดที่นี่ผู้สาวไทยก็โดนผู้ชายทิ้งอะนะเออประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบาดที่นี่ลุงพลเราก็ไปเห็นอ่าหลานไลฟ์สดฮ้องไห้ฟูมฟายน้ำตานะพี่น้องค่ะ อ่ามาที่เราก็เลยแบบว่าหลานน่ะลบไลฟ์สดนะอันให้ลบไล่น่ะนะไล่อยู่น่ะนะพี่น้องค่ะแล้วเลยบอกหลานแล้วไล่นะแล้วลบนะแล้วไห้อีหลีพี่น้องค่ะโดนผู้บ้าผู้บ่าวถิ่มน่ะนะไห้จะว่าถิ่มเลี้ยงหนังอันนี้เฮาบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าถิ่มมาคือถิ่มพอแล้วว่าผู้บ่าวถิ่มเราเป็นคนเว้าเองเออบาดที่นี่ลุงพลเลยบอกหลานสาวลบนะพี่น้องค่ะลบลบนะลบไลฟ์สดนะให้เซาไล่น่ะนะนั่นละเฮาก็เลยบ่รู้นะลุงพลเลยห้าม ห้ามยูทูบเบอร์ทุกช่องห้ามไลฟ์สดห้ามเว้าเรื่องนี้นะพี่น้องคะนั่นล่ะบาดที่นี่คนที่ไปกับลุงพลนำก็บ่ให้ไลฟ์สดบ่ให้เว้าอีหยังนะบาดที่นี่ ลุงอ่าบาดที่นี่อ่านคุณน้ำฟ้าแล้วก็เลยมากับพี่น้องขามาตั้งแต่เช้านะวันอาทิตย์แม่นบ่พี่น้องขาพอลุงพลเราไปมื้อวันเสาร์นะเนาะมื้อวันมื้อไลฟ์สดล่ะพี่น้องขาจังมื้อใดก็ซ้ำต่อมื้อไลฟ์สดนั่นล่ะบาดที่นี่ คุณน้ำฟ้าอ่าบาดว่าไงเราบ่ย่านน้องสาวเราย่านหลานสาวเราอันอีหยังอะพี่น้องขาเสียใจอีหยังละมั้งเนาะพอเสียใจอยู่นะบาดนี้เราก็เลยลืมนัดกับคุณน้ำฟ้านะ เราคิดว่าคุณน้ำฟ้าบ่สำคัญส่ำหลานสาวเราประมาณนี้ล่ะพี่น้องขาก็คิดว่ากัน ว่าง่ายว่า พวกเราก็เอาครอบครัวอยู่แล้วนะเนาะที่เฮาเห็นผ่านมาน่ะอันนี้ข่อยบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องข่อยเว้าตามที่ข่อยเห็นเอออันนี้ความรู้สึกของข่อยถ้าสมมุติว่าเราแยกแยะถูกนะ อ่าสมมติว่าเราแยกแยะถือแม่นบ่ถ้าสมมุติว่าเรารักษาคำเว้าหรือสัจจะที่นัดน้ำฟ้าเนาะคุณน้ำฟ้ามาบ้านวันอาทิตย์บ่พี่น้องคะ เราก็ต้องบ่ไปหาคุณมันเราก็ต้องบ่ต้องไปหาหลานสาวตอนนั้นนะอันโดนผู้บ่าวถิ่มฮ้องไห้เนี่ยมันก็เสียใจอยู่แต่ว่ามันก็คงสิบ่ร้ายแรงปานใดบ่พี่น้องคะเออนั่นล่ะเนาะก็รอไปหามื้อหลังไปปลอบใจมื้อหลังก็ได้แม่นบ่บาดที่นี่ก็บ่แม่นแต่น้องน้ำฟ้าอันน้องน้ำฟ้าพี่น้องว่าผิดน้องอันนกยุงเด้พี่น้องคะ มาที่นี่ป้าแตนก็ว่าให้ความสำคัญนำน้องไอ้นำนะเอาบ่ต้องเอาน้อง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 ไอ้มาเกี่ยวดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าน้องไอ้นี่ไปแบบว่าง่ายเพิ่นสิไปอีหยังดอกของเพิ่นน่ะไปแสดงความดียินดีเลี้ยงใดเลี้ยงดึงกับน้องไอ้นะ ไปแสดงความยินดีมื้อหลังก็ได้เห็นบ่พี่น้องคะก็ว่าไงว่าต้อนรับคุณน้ำฟ้าซะพอรับปากกับเพิ่นมาแล้วนะแม่นบ่เออรับปากแต่มื้อไปถ่ายทำที่ข่อยเว้าพุ่นล่ะพี่น้องคะนั่นล่ะมันก็ต่อเนื่องมาจังซี่นะบัดนี้จัดการแผนงานบ่ถึงนะพี่น้องคะเราก็คิดว่า อ่าคุณน้ำฟ้ามาถึงมื้อวันอาทิตย์ก็บ่คิดว่าความรู้สึกของเขาสิเป็นจังไดเขามาฮอดแล้วแม่นบ่พี่น้องคะ คุณน้ำฟ้ามาฮอดนะแล้วก็ไปเปิดประตูบ้านพี่น้องคะนี่ไลฟ์สดเด้เปิดประตูบ้านปึ๊บปึ๊บเป็นบ่ ประตูบ้านเปิดบ่ได้คุณน้ำฟ้าคิดว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์น่ะนะ บาดทีนี้ กะเปิดเปิดก็บ่เปิดประตูบ้านบ่ได้นะพี่น้องคะก็เลยบ่รู้ว่าอยู่บ้านนะกุญแจล็อกไว้นะบาดนี้คุณป้าถอนน่ะนะเราก็เลยมาบอกว่าเอ้า น้ำฟ้าบ่รู้บอกว่าลุงพลบ่อยู่ลุงพลไปหานกยุงไปหาหลานสาวอยู่กรุงเทพฯจังซี่นะพี่น้องคะคุณน้ำฟ้าก็งงแล้วว่าบ่ได้โทรบอกเพิ่นบ่พี่น้องคะถ้าไปได้ก็ต้องโทรบอกเพิ่นบ่ให้เพิ่นโทรมาเสียเวลาแม่นบ่นั่นล่ะบัดนี้คุณน้ำฟ้าเราก็ให้พี่น้องคะมันมันมันแค้นในใจเบิดแค้นพี่น้องคะ มันอึดมันอ่ะอัดอั้นตันใจนะภาษาอีสานว่าน่ะพี่น้องค่ะมันอันน้อยใจหรืออัดอั้นตันใจเนี่ยเนาะแล้วก็เลยไห้ออกมาแทนคำเว้านะพี่น้องค่ะน้ำตาลิแทนคำเว้านั่นนะแล้วก็เลยไห้นั่งไห้พี่น้องค่ะไห้ในรถบัดนี้พี่อ๋อก็ปลอบใจนะประมาณนี้ละบัดนี้นี่คุณลุงกับคุณลุงพลก็สั่งสั่งสั่งโทรมาสั่งว่าเออบ่แม่นพี่น้องค่ะพี่อ๋อน่ะคุณอ๋อน่ะก็โทรศัพท์ไปหาคุณลุงพลแม่นบ่ลุงพลก็บ่รับโทรศัพท์นะพี่น้องค่ะบัดนี้คุณน้ำฟ้าแล้วก็เลยงงแล้วก็ไห้นะเราก็เลยแบบว่าโพสต์ตามที่พวกเจ้าเห็นนั่นล่ะว่านาทีนี้คิดฮอดหมอปลาที่สุดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอันนั้นละพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้อย่าคิดว่าคุณลุงพลกับป้าแตนนั่นล่ะผิดเออเพราะว่าคุณน่ะน้ำฟ้าแล้วก็คือว่าไงเราเราตกลงกันมาตะกอนหนานี่นะเป็นอาทิตย์นะตั้งแต่ไปทายทำมิสิวิดีโอตั้งแต่ไปปิดอ่าตั้งแต่ไปอายัดบัญชีเงินนะพี่น้องคะก็รู้เรื่องว่าคุณน้ำฟ้าสิมาน่ะนะบัดนี้นี่น้องน้องยงบัดเกิดเรื่องก่อนผู้บ่าวถิ่มมือนั่นนะนะบัดนี้ลุงพลก็เลยเลือกเอาทั้งญาติเรานะก็เลยลืมอ่าว่าไงก็เลยบอกก็คิดว่าคุณน้ำฟ้าบ่สำคัญน่ะเขาจังมาอยู่ต้อนรับนะพี่น้องขาแม่นบ่ตามที่จริงนะต้องให้ผู้ใดผู้หนึงไปก็ได้ให้พ่อแม่น้องน้องนกยุงไปก็ได้แม่นบ่พี่น้องขาเพราะพอน้องนกยุงก็มีพ่อแม่แม่นบ่ล่ะแล้วบ่แม่นเด็กกำพร้านะพี่น้องขาจะว่าบ่เออนั่นล่ะบัดนี้นี่อ่าส่วนลึกๆก็นี่ก็คือข่อยก็บ่อยากเว้าเด้อค่ะเด้อส่วนลึกๆว่าลุงพลแล้วอยากให้น้องนกยุงนี่อ่ามักกับผู้ใดนี่อันนี้ส่วนลึกๆข่อยบ่อยากบอกเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่นนะพี่น้องขาก็ประมาณนั้นละว่าง่ายว่าเพิ่นสิปั้นน้องนกยุงให้มันแบบว่าให้มันเขินอย่างพี่น้องครับเพิ่นเข้าใจว่าเพิ่นดังน่ะนะประมาณนั้นละเพิ่นก็เลยสิปั้นให้น้องนกยุงมีแฟนดีก็เอ่อคนเก่าจังซี่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องขาเนาะเพิ่นก็สิทะเลาะกันเรื่องนี้ล่ะเรื่องที่ข่อยว่าเงินน่ะค่าดองสองล้านนี่ละพอลุงพลแล้วเป็นคนเว้าในไลฟ์สดนะบัดที่นี่ส่วนทางผู้ชายเขาคบมาโดนแม่นบ่พี่น้องขาเขาก็สิคิดน้อยใจเรื่องนี้บ่ดังแล้วมันสิเอาเงินค่าดองกูสองล้านบ่ก็สิคิดประมาณนี้แหละเนาะก็เลยกลายเกิดว่าทะเลาะกันน่ะนะเพราะน้องนกยุงได้ได้เข้ากรุงเทพนะล่ะพี่น้องหลังจากที่เดี๋ยวอันหลังจากที่แบบว่าไปถ่ายแบบมาเนี่ยนะพี่น้องคะออกงานน้ำเนี่ยนะไอ้สุดสีเยี่ยมพูนี่แหละพี่น้องคะนอกจากสิจากว่าลุงพลสิบอกลบคลิปวิดีโอนั่นเด้อพี่น้องคะนั่นละสำหรับอ่าพอได้ฟังมาเนาะค่ะเนาะตอนที่ไลฟ์สดนะพวกคนเบาน้ำกันน่ะตอนไลฟ์สดทุกครั้งนะพี่น้องคะพอเกิดเรื่องอย่างปั๊บลุงพลสิบอกให้ลบไลฟ์สดลบเลยสดเลยนะมันเป็นหลายช่อง YouTube แล้วพี่น้องคะแต่พวกคนบ่เว้านะเพราะว่าพวกเพิ่นอยู่ในพื้นที่นะพี่น้องคะพวกเพิ่นก็อยากทำมาหากินแม่นบ่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้มาเว้าถึงคุณน้ำฟ้าพี่น้องคะถามมาคุณน้ำฟ้าเสียใจบ่แล้วเสียใจพี่น้องคะใช่ว่าบ่ต้องว่าใส่คำว่าน้อยใจน้อยใจบวกเสียใจเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุยกันนักกันหนาแล้วบ่พี่น้องคะว่ามาสิมาแม่นบ่บาดที่นี่บ่ง่ายๆว่าอ่าลุงพลกับป้าแตนครั้งนี้ผิดแล้วก็บ่รักษาคำเว้าบ่รักษาคำเว้าเนาะค่ะเนาะสำหรับว่าบ่รักษาเขาเนี่ยสิทธิ์ชัดจ้าบ่พี่น้องคะ ถ้าสิเกิดเรื่องหยังก็ซ้ำแม่นบ่ต้องรอให้คุณน้ำฟ้ามาก่อนแม่นบ่พี่น้องคะเฮาจังไปใหม่แม่นบ่เพิ่นจังไปหาหลานสาวแม่นบ่หรือว่าโทรศัพท์นี่ก่อนบอกเพิ่นแม่นบ่พี่น้องคะก่อนให้เพิ่นมาน่ะนะเพราะเพิ่นสิบ่ได้มาเสียเวลาแม่นบ่โทรบอกเพิ่นซะก่อนว่ามื้อนี้มีอ่าอ่ากะธุระกะทันหันเด้อจังซี่นะบอกเพิ่นก็ได้ว่าเพิ่มมาเด้อไปหาหลานสาวอยู่ก็บ่ฮู้เวลาใดหลานสาวสิแบบว่าเศร้าเสียใจแม่นบ่พี่น้องคะก็ประมาณนี้เนาะว่าง่ายว่าลุงพลละฟ้าวไปหาหลานสาวเนี่ยพี่ขนเสียผ้าหลานสาวเสียมาอยู่บ้านกกอกน้ำนะพี่น้องคะสิมาปั้นนะประมาณนี้ล่ะบัดนี้น้องนกยุงเราบ่มาเออพอสิมาจั่งใดเนาะพี่น้องครับเพิ่นก็สิฮักผู้บ่าวเพิ่นอยู่แม่นบ่พี่น้องแค่แบบว่าต้องมีเรื่องทะเลาะกันอีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องคะประมาณนี้ล่ะยายกิดคิดว่าประมาณเรื่องเงินนี่ล่ะพอลุงพลคือเว้าแบบว่าสองล้านเนี่ยนะค่าดองอะประมาณนี้ล่ะที่เด็กกินฮู้นะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับว่าเว้าเล่นเว้าอีหลีก็บ่ฮู้พี่น้องคะแต่เพิ่นเว้าแบบซี้จากปากเพิ่นเลยประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วสำหรับว่าคุณน้ำฟ้าน่ะเราใจใหญ่บ่ใจใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะเราก็ตอนนี้ว่าไงว่าตอนนี้บ่ทันได้มาอ่าแถลงหยังได้พี่น้องคะแต่ยายกิ๊กคิดว่าแถลงกับสมสมมุติว่าเราแถลงเนาะเราก็คิดว่าอ่าเราคงจะแถลงแบบว่าเป็นผู้หลักมักใหญ่นะพี่น้องคะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้แบบว่ามีเหตุผลนะถ้าเราแถลงเราคงจะบอกว่าเป็นความก็จะเข้าใจผิดกันอีหยังนู่นนี่นั่นล่ะเราก็คงจะออกมาปกป้องแบบนี้ล่ะยายกิ๊กคิดว่าสมมุติว่าปกป้องเนาะค่ะเนาะเราแต่ว่าในใจลึกๆแล้วเราเรานะพี่น้องคะเราคงจะแบบว่าพอแล้วนะแต่ว่าเราแค่บ่บอกเว้าออกมาวันเถอะเราคงจะว่าเราคงจะเฮ็ดเรื่องคดีนี่ให้มันแล้วถึงที่สิ้นสุดซะเพราะว่าเราได้มาซอยแล้วนะพี่น้องคะเราก็คงจะบ่อยากแบบว่าอ่าเขาเอิ้นอิหยังพี่น้องคะอ่าตัดเครื่องนะตัดกลางๆนะพี่น้องคะเราคงจะออกซอยจนว่าง่ายว่าออกให้มันสวยๆงามๆนั่นล่ะคนเขาแบบว่ามีอันความรู้นะพี่น้องคะเขาคงจะบ่ออกจัดป๊อดนะแม่นบ่พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่ออกจัดป๊อดนั่นน่ะเขาคงจะแบบว่าออกดีๆนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะส่วนว่าส่วนว่าอ่าลุงพลรักกับลุงพลกับป้าแตนน่ะอ่าอ่ารักษาคำเว้าสัจจาบ่นะให้พวกเจ้าไปคิดเอาเองเบิ่งเอาเองหลายๆเรื่องเด้อค่ะเด้ออ่าก่อนทุกอย่างนะพี่น้องคะอ่าที่ไปที่มาของพญานาคมันมีเด้เด้อก่อนสิมาเว้านิทานให้พวกเฝ้าพวกเจ้าฟังต่ออีกเรื่องพญานาคผู้ใดที่สร้างพญานาคผู้ใดที่ถือพญานาคนะพี่น้องคะต้องมีสัจจาวาจาถ้าผู้ใดบ่มีสัจจาวาจาพญานาคเราบ่อยู่นำเราไปพี่น้องคะเป็นนิทานแบบสี่มาเออผู้ใดก็ซ้ำเทวะอ่าอ่านาคทุกตัวนะพี่น้องคะเพิ่นมีสัจจาวาจานะพี่น้องถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่นับถือเพิ่นเนี่ยนะบ่มีสัจจาวาจาแม่นบ่เพิ่นให้สมบัติมาหลายๆหลายๆแล้วนะพี่น้องคะเพิ่นก็เอาคืนไปเบิดเออเพิ่นเอาคืนไปเบิดเด้พี่น้องคะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเด้เรื่องท้าวผาแดงอ่าท้าวอ่าอ่ายังกับพี่น้องคะท้าวผาแดงกับนางไอมันก็มีพี่น้องคะมันเกี่ยวกับบ่รักษาสัจจะบ่รักษาคำเว้านี่ล่ะพญานาคเพิ่นก็ได้มาเอาสมบัติคืนไปไปคือเก่าพี่น้องคะข่อยก็สิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อมันเป็นเรื่องจริงเด้เออประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ส่วนว่าถ้าสิสร้างพญานาคบ่น่ะที่ว่าเพิ่นบริจาคเงินเพิ่นได้เงินมาแล้วล้านหนึ่งล้านกว่าบ่พี่น้องคะแต่ตอนนี้ข่อยก็บ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นปิดหรือบ่ปิดแต่ว่าเพิ่นยักยอกบัญชี ไว้แล้วนะเพิ่นอายัดบัญชีไว้แล้วนะพี่น้องคะนั่นละบาดที่นี่พอคุณน้ำฟ้าแก้ปัญหานี้ให้แต่มาฮอดบ้านกกอกแล้วข้อยก็บ่ได้ยินบ่ได้ยินต่อว่าไปปิดหยังนะพี่น้องคะเพราะว่าข่อยบ่ข่อยบ่รู้เด้อค่ะเด้อว่าปิดหรือบ่ปิดมันบ่แม่นเรื่องของข่อยข่อยบ่ได้สนใจเออ บาดนี้แต่ว่าข่อยสนใจคือว่าคนได้แบบว่าบ่มีสัจจะนี่นะพญานาคไปนะพี่น้องค่ะแม่นเพิ่นให้สมบัติหลายก็ซ้ำเพิ่นก็สูบเอาคืนได้เด้เพิ่นมีวิธีสูบเด้พี่น้องค่ะอยู่ซื่อๆเนี่ยน่ะบ้านก็หักก็พังได้พี่น้องค่ะเพิ่นพญานาคเพิ่นอยู่ใต้น้ำน่ะนะเพิ่นไปขวดขี้ดินมาเฮ็ดให้ ครอบครัวเฮาแบบว่า เดือดร้อนเพิ่นมาเฮ็ดให้ครอบครัวเฮามีอันเป็นไปจังซี่นะพี่น้องค่ะต้องมีสัจจะเด้เว้าอิหยังไปไปก็ต้องสัจจะนะพี่น้องเนาะเพอพญานาคมักคนมีสัจจะมักคนกตัญญูรู้คุณมักคนอ่ากตัญญูต่อพ่อแม่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณน่ะนะพี่น้องค่ะพญานาคเพิ่นเป็นคนแบบว่า เป็นคนมีศีลมีธรรมและเป็นคนรักแบบมาประมาณนี้พี่น้องเพราะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งของข่อยโดนแล้วพี่น้องค่ะอายุประมาณเก้าสิบห้าปีเพิ่นเขียนมาบอกข่อยรายละเอียดเบิดพี่น้องค่ะข่อยสอดปัดเลยพี่น้องค่ะนั่นล่ะว่าผู้ใดมีคุณสมบัติว่าผู้ใดบ่มีคุณสมบัตินะแต่ข่อยก็เว้าบ่ได้พี่น้องเพราะคันข่อยเว้าแม่นบ่มันก็ต้อง สองฝักสองฝ่ายนะพี่น้องค่ะนั่นล่ะข่อยก็บ่อยากเว้าแต่พวกเจ้าคอยคอยสังเกตเอาพี่น้องค่ะ ผู้ใดขาดคุณธรรมแม้แต่ข้อเดียวพี่น้องค่ะพญานาคเพิ่นก็บ่อยู่นำเออ พ่อแม่เจ้าของให้บูชาไว้เหนือหัวพญานาคฮักพ่อแม่ นั่นล่ะพี่น้องเออผู้ใดล่ะบ่ฮักพ่อแม่ เออผู้ใดแบบว่าบ่ให้เกียรติพ่อแม่ล่ะพี่น้องพวกเจ้าคิดเบิ่งเอาเองนั่นล่ะมันมีเด้เออผัวเมียก็ต้องคู่สร้างบุญบารมีไปพร้อมกันผัวดีเมียบ่ดีหรือเมียดีผัวบ่ดีมันก็ไปบ่ได้พี่น้องค่ะพญานาคเพิ่นก็บ่อยู่นำเออเพิ่นให้สมบัติให้ทรัพย์สินมาอยู่แล้วเพิ่นวิเพิ่นเสกให้มานะพี่น้องค่ะเสก เอฟ ซี ให้ฮักนะบาดที่เพิ่นก็สามารถเสก เอฟ ซี ให้บ่ฮักก็ได้พี่น้องค่ะเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์คือกันเด้เว้าถึงอยู่เนี่ย เออบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาสมบัติขึ้นไปได้เบิดพี่น้องค่ะประมาณนี้ละ บาดที่นี่ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมุมมองของยายกิจก็เว้าประมาณนี้เด้อสำหรับยายกิจฮู้มาแบบซี่นะถ้าสมมติว่าพวกเจ้าอ่าฮู้อีหยังหลายก็ข่อยพวกเจ้าคอมเมนต์มาบอกข่อยได้เด้อค่ะเด้อ ว่าให้ข่อยเว้าประมาณใดนะแต่อันนี้ข่อยเว้าประมาณของข่อยเองนะพี่น้องค่ะข่อยคิดของเองข่อยเองตั้งหลายมื้อแล้วข่อยว่าสิบ่เว้าดอกข่อยบ่ได้สนใจแล้วข่าวแบบซี่นะข่าวดราม่าเนี่ยนะข่อยว่าสิเศร้าแล้วนะพี่น้องประมาณนี้ละบัดนี้พอมาดราม่าเรื่องนี้คุณน้ำฟ้ามาฮ้องไห้นะข่อยลิโตนเพิ่นเออข่อยเลยได้ออกมาเว้าพี่น้องค่ะข่อยอยากให้ลุงพลเนี่ยเรามีสัจจะเนี่ยนะพี่น้องค่ะคือเก่าเนี่ยนะเนาะแต่ตอนก่อนๆแต่ตอนเราจนๆอยู่พี่น้องค่ะเราก็มีสัจจะอยู่ดอกตอนนั้นน่ะนะบัดนี้พอตอนเรามีชื่อเสียงเรามีเงินทองขึ้นมาแล้ว สำหรับยายคิดว่ามันแปลกพี่น้องค่ะแปลกทั้งผัวทั้งเมียน่ะนะประมาณนั้นล่ะข่อยเลยว่าสัจจะเราแบบว่าบ่ใครมีแล้วตอนนี้นะพี่น้องค่ะสัจจะเรา อ่าสิมีอยู่แต่ว่าสัจจะเราลดลงหลายนะพี่น้องคะสัจจะบ่บ่บ่คือเก่าวันเถาะประมาณนี้ล่ะข่อยก็เลยแบบว่าเออเบิ่งๆไปนะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อก็ขอโทษเด้อถ้าอยากกินเว้ารุนแรงอ่ะพี่น้องค่ะก็อย่ามาคิอย่ามา ด่าข่อยอย่ามาทัวร์ลงข่อยนะข่อยเว้าความจริงน่ะนะหันคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์ให้สุภาพเออแต่ว่าข่อยบ่ได้ฟ้องผู้ใดคืออยากจักสาวิตรีกับคุณนาแตดอกเออข่อยบ่ได้ฟ้องผู้ใดประมาณนี้เด้อค่ะเด้อขนาดสำหรับคุณน้องอ่ะจักรีน่ะเราก็ยังแบบว่าโพสต์นะพี่น้องคะเขาก็ยังแบบว่าไอ้หยังอ่ะพี่น้องคะคุณน่ะอ่าเขาเรียกว่าคุณป้านะเราบ่ได้ว่าคุณป้าใดดอก คุณป้าก็ยังแบบว่าเข้าข้างทางอันคุณสานะพี่น้องคะสาวิตรีเด้เออนั่นล่ะสำหรับน้องแล้วเว้าขนาดนั้นเนาะข่อยก็เลยแบบโอ้ยข่อยก็เอื้อมเอื้อมคือกันนะประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะพวกเจ้าก็ค่อยๆเบิ่งติดตามไปเด้อแล้วก็มีข่าวคืบหน้าหยังก็เขียนโพสต์มาบอกข่อยได้ว่าข่อยเว้าเรื่องหยังนะบางครั้งข่อยก็บ่อยากไปเบิ่งข่าวอีหลีพี่น้องคะข่อยเบื่อข่อยเซ็งข่อยนะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ